ก้อยปลาแซลมอนนะครับ หน้าตาออกมาก็สิประมาณนี้เลยนะครับ ปรุงเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ได้ปลาแซลมอนมานะครับ มื้อนี้สิเมนูก้อยปลาแซลมอนนะครับ นะ เรามาหั่นกันนะ หั่นเนื้อปลาแซลมอนนะครับ สิก้อยนะครับ หั่นหรือซอยนะครับ ซอยบางๆ นะครับ การนะครับ หลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วนะครับ มา เราก็เดี๋ยวเอาเนื้อใส่นี่ไว้นะครับ เตรียมที่สิก้อยนะครับ มื้อนี้จะก้อยปลาแซลมอนนะครับ หลังจากซอยแล้วนะครับ เท่านี้นะครับ บ่เฮ็ดหลายนะครับ จะเฮ็ดเท่านี้นะครับ บ่เฮ็ดหลายนะครับ ก้อยปลาแซลมอนนะครับ เอามาซอยผักซอยหอมต่อนะครับ พอได้ใบบักนาวแล้วเราก็ใส่นี่เลยนะครับ มาครับ เราก็มาซอยหอมกัน เพื่อจะใส่ก้อยแซลมอนนี่นะครับ หอมก็มีหอมบั่ว หอม ชีหอมนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็สะระแหน่นะครับ ใส่เข้าไป หอมๆ ครับ เรียบร้อยแล้ว ไป เอามาปรุง มาปรุงเลย ปรุงกันเลยนะครับ ใส่พริกลงไป บ่ใส่หลายนะครับ เดี๋ยวกินบ่ได้ บ่ค่อยกินเผ็ดปานใดนะครับ ก็ใส่พริกบ่หลายนะ พริกผงข้าวคั่ว ใส่ลงไปครับ ข้าวคั่ว เกลือ ใส่เกลือลงไป น้ำปลา ขาดบ่ได้ครับ แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่เข้าไป ขยำครับบาดนี้คนครับ คนให้เข้ากันนะครับ พริกผงข้าวคั่ว ชิมเบิ่งจักตอนก่อน ได้การแล้วครับมันๆใส่หอมเข้าไป หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ มันบ่คักปานใดครับ ขออนุญาตขยำ จั่งคักนะครับ บ่ขยำบ่คักนะ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ ก้อยปลาแซลมอนครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับนี่ นะครับนะเดี๋ยวชิมเบิ่งใหม่นะครับเป็นไดรสชาติ ได้การแล้วครับ ลืมไปตัวนี้ครับ ว่ามันขาดหยังขาดหยังวะ ลืมใส่อันนี้ครับนี่บักนาว เอา ปาดบักนาวใส่ก่อน ก็ว่าอยู่มันก็เป็นจั่งซี้วะ นี่ของแท้ครับนี่ของแท้ นาวลงไป ยำใหม่อีกรอบครับ แซ่บแท้บัดนี้ ผมว่าอยู่มันลืมหยังเมื่อกี้นี่ ลืมบักนาวนี่นะครับ สิได้การแล้วนะครับ เอาชิมเบิ่งครับบาดทีนี้ ชิม ได้การครับแซ่บอีหลีบาดนี้ เนี่ยครับ ลองชิมครับ นะครับ เสร็จแล้วครับมื้อนี้ก้อยปลาแซลมอนนะครับ หน้าตาออกมาก็สิประมาณนี้เลยนะครับ ปรุงเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ โอ้ แซ่บอยู่เด้อครับเมนูนี้ ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ แซ่บอยู่นะครับ ผมก้อยหลายเทื่อแล้วนะครับ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นนะครับ ก้อยปลาแซลมอนนะครับ